ดังขนาดหมายังหูอยู่ซื้อเล็กตกเกียรติไม่กูเห็นแต่กู
เออเอาไทยแล้วเว้าได้เว้าพื้นได้เว้าพื้นได้
เอ้ย กูไล่แม่เอาหนีอยู่
ก็เมาเมาเมา
กูละพลิกไปพลิกมาอยู่
ไม่เห็นงานรับใส่บรรทัดเบิ่งแน่นี่
มันดี
ไอ้นิ้วซั่น
มันดีเลยตัวกูจ้างมัน
<laughs>
หัวลง
โอ้ยอันนี้เจ้าจ้างนะบ่นี่
จ้าง
มือสองร้อยกินอยู่เจ้าของ
มือสองร้อยกินอยู่เจ้าของ
เออ
มันจะเล็ก
รถเจ้าของต้องไม่รับจ้างบ่นี่
จะเล็กตัวเกียรติมาเพียรเนาะมึงว่ะ
โอ้
เขาจ้างไปเขาต้องถือกล่องอย่างเดียวแล้ว
โอ้ โอ้อันนี้ต่อรถเจ้าของต้อง ต้องรับจ้างพร้อมเฮ็ดเองบ่ซั่นบ่ได้
เลย นำเดินเลยบ้าง
มือ
โต๊ะขามออกจากพี่ปล่อยมันบิดมันพี่
นี่นะ
เออมึงกูบอกละเลยเออ
เขาบอกให้มาออกทางพี่เจ้าก็ฟังอาจารย์ได้ไหมล่ะ
เล็ก เล็กเนี้ยก็เล็กเงี้ยกับพ่อทอกันมึงว่ะ
เล็ก <laughs> เล็ก เล็กกับยาวบ่เท่ากัน
บ่
เจ้าซื้อมาเท่าไหร่สั่งกิโลมาบ่ไอ้ดุม
โอ้ยกูว่ามันเปลวอันเก็บจากของห้าง
หมอเกือบสิบ้างก็กันอีกซ้ำ
จะเลื่อนใช่ข้างเล็กบอกเลย
เว้าขึ้น
บอกเลยทำไหนบอกไทย
อยากอ้างเขาว่ารถเล็กเป็นมาตรฐาน
อืม
บิดว่าหนีขึ้นบันได
<laughs>
เฮ้ย
เออ
เงือดไหล
เงือดไหลเงือดไหล อ้าวอ้าวตัดเหล็กใส่แล้วครับเอเจลอย
โอ้แล้วพวกยูทูบนี่แต่ไม่ได้จับเหล็กเนี่ยมันจมปันพระ
แม่นบ่
คุณ
ขอยไปยกขอยไปยกเครื่องขึ้นรถให้เจ้าอยู่นี่
ไล่นึงดูยาช่วงเรื่องมันธรรมดาดิ
แน่โอ้หลังสงกรานต์มาละ
โอ้ย
<laughs> มาจากขีเกียรติกับเซเบียครับไปเอาเครื่องกำลังมาหอดแต่ผมมาหอดก่อน อาจารย์เบียร์เขามาหอดที่หลัง อู้ว่างบ่ฮู้ว่าเขาสิว่างระยะส่ำใดครับ
กันไปวันนี้กันได้รถบัสมันขั้นกว่า
นี่ครับ วางซับตัวเดียว แบบไหนนี่ผมก็บ่ฮู้เลยนี่
มาคือจะนี่ไง
เดี๋ยวไปอยู่ทางนู้นดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
กระซีนะครับ วางซับหนึ่งตัวแล้วก็วางนี่เลยหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูคันนี้ เหมือนกันนะครับเหมือนกัน วางซับแล้วก็ วางตัวนี้ขวางเลยบ่มี เออมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะผมว่า <laughs>
ตัวเล็ก เอาเล็กขึ้นมาหมดแล้วนี่
แม่งหัวระเบิดวะ
เอาลงมาเลยบ่ เอามาไกลไปเด้อ เอาไปครบโซ่แล้วบ่ เออเอาที่โตเลย
โอ้เขาเสียจังไดนี่อันนี้จะสิวางเบรกซี่เทียมนำบ่ไอ้ดม วางเบรกซี่เทียมนำบ่
โอ้ยบริเฮ็ดกากากันสั่นเลย
แม่นบ่
จ้าไปโดน
เฮ้ย
ว่ามันเป็นยังกระดาษรถคนสั่นๆไม่ใช่ได้ยาวขึ้นรถกู
แพ้เราสองเส้นว่ะ
สั่นก็รถเจ้าอีกนะ
ยืดออกมาที่ละยืดออกมาว่าเป็นดากกันแม่ม่านไปแล้วไปย้อนเตะๆอยู่พี่ พี่ง่วง
<laughs> อันนี้ตัดจัดเพียงไหนนี่
ครับนี่
แล้วหางมันดิ
หางก็จะอยู่นี่
หางอยู่นี่
แล้วก็จะอยู่พี่แล้วเนี่ยว่างแล้วพี่ ว่างแล้วก็ประมาณนี้
หมายถึงว่าจะตัดประมาณนี้ แล้วก็หางลงมานี่อีก มันต้องใส่กระซี่เทียมเพราะมันเตี้ยเนาะ บ่สั่นบ่สั่นมันเตี้ยแห้ง
โอ้ยมามาเตี้ยนะ
ถ้าไม่วางกระซี่เทียมหางตัวนี้มันสิลงมาต่ำแห้ง
ถังน้ำมันบ่ได้ เออมันไปเปิดถังน้ำมันได้บ่ละเบ้านี่
ที่จังไดผมก็บ่ฮู้เด้นี่
ตัวนี้ต้องเอามาอีกด้วยนี่ห้อง
มือฟ้าบ่ได้แน่น่ะ
เดี๋ยวตัวที่ใดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า อืมในนอกกูก็
แบบใดอีก
ที่นี่มันขึ้นแค่ซ้ำนี้นอน
ติดแล้วมัน ติดฟ้าน้ำมัน
มันขึ้นแค่ซ้ำนี้ มันสวยบ่เนาะ
อันนั้นเขาสิเจาะสอดเอาบ่เรื่องไหน
สอด
มันจะเปิดง่ายบ่หรอก้
โอ คือบ่ว่างข้างแม่งทั้งเทิงโลด
ไปไปเลย
โอ้เขาสิเจาะสอดครับ โอ้ยคันแม่นข่อยนี่ว่างตัวนั้นว่างเป๊ะเอาตัวนี้ว่างทับเทินเลย
แล้ว
ออกเรียบร้อย อุ้ยไปเฮ็ดให้ยากหลาย
เอาเรื่องเสมอกันได้เด้อ
อันนี้เขาเจาะสอดครับ เพราะว่ามันต้องทำให้ดีนิดนึงเพราะมันรถบรรทุกครับเพราะว่าทำเพื่อบรรทุกแมคโครหรือว่ารถเกี่ยวโดยเฉพาะมันก็ต้องแข็งแรงจังหน่อย
ลูกก็กอดกันเลยล่ะ
เฮ้ยเหล็กแสนหนึ่งใส่ใกล้สิเบิดล่ะ
เสมอบ่อาบัง เสมอบ่นั่น
โอ้ยอย่าว่าบ่พอ ซื้ออีก
พี่อันฟังนี่ครับ
ไหน
อีก อีก อีกลูกพี่ อีก
โอ้ยคือจะหลายเด้
มันบ่เสมอเลยพี่
เนาะ เป็นไง
อีก อีกหน่อยนึงครับ อีก
แน่
มาแล้ว
พูดมันบ่ทันแก็บกันเด้บัง
อีก
มัน
มันโกง อีกมันโกง
แต่ผู้แบบกูอยู่แต่ผู้นี่นายบ่นี่ หรือว่าแบบเออแบบกินเด้อ
นั่นเด้วางเทิงล้อรถ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งแบบนักวิศวะใหญ่เขาออกแบบแซวแบบไปให้นักวิศวะ <laughs> เบิ่งกระดาษแบบเขาด้วยครับวิศวะเขาออกแบบมาแบบใด
อ๋อเดี๋ยวดูร้านนี่ปลาทุ่น
อ้าวอ้าว
เอาให้เบิ่งก็ได้แต่ว่าพวกเรียน สูงนั้นเบิ่งบ่ออกหรอก
แม่นบ่
เออ
พวกเรียนสูงเบิ่งบ่ออกดอกซั่น
อืมเพราะว่าสูงบ่ถึงกู
<laughs> โอ้
ไปเดียดไปต้านเว้ย
มึงเฮ็ดหยังตัวนั้นไปได้เฮ็ดหยัง
อ้าวนี่แหละครับแบบ นักวิศวะทั้งหลายคำนวณเอา
เออเพราะว่าเขาจะไปเฮ็ดอันนี้บ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไป ไปถ่ายรูปไปไปเลียนแบบมันยากเขาต้องเฮ็ดจังซี่เลย
เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาสิ
อืม
จดเอาลิขสิทธิ์ไว้เลยเด้อนี่เจ้า
แม่น
จดไม่ต้องให้เข้าใจหรอก
<laughs> เดี๋ยว
เรา ได้ได้มาพอกันว่าตัว
นี่
เขาสั่นหัวยาว
เอา
อ้าว
ไปจังได
อ้าวเอาละครับ
เอาละ
เอาละครับเกิดปัญหาขึ้นแล้วครับท่าน
เกิดปัญหาแล้วเขาก็ตัดเรียกว่าทอกัน
หัวเล็กซ้ำกัน
ตัดสั้นต่อไม่พอซื้อไหม
เอออย่าเพิ่งมาถ่าย
ตัดสั้น
ไม่ไอ้เขา
เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยว
อะไรเอาออก
อะไร
หัวหัวเขียวใส่หัวเขียวบ้างจ้ะน่ะ
บักชุดเพิ่นเพิ่นสิตัดพิษตัวนี้ชุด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 ยาวกันอีก ท่อนหนึ่งต่างหาก
วันนี้เขาอยากได้รถแค่
เออแค่ตัดออกหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกอันสั่นก็เอาเงาไปว่างใส่ล้อก่อนสั่นมา ยกมายางละอัน
ตัวยาวกูมู
วัดเอาไปหยัง
บ่
เอา
บ่บ่มันต่อตัวยาวกูมู
เอาว่างใส่ล้อเลย
ทีนี้อันสั่นกันยาว
เอออันนี้เอาหนึ่งอันสันหนึ่ง
มึงก็ยกคนละตัววะไปก็นั่นแหละ
เอาละครับเอาละครับ
นี่แหละมันซื้อเล็กตกเกณฑ์มาเนี่ยวัดจังไหนมันก็บ่ทอกัน
เมนบ่โอ้ยยันเจ้าซื้อเหล็กค่าถือดมเจ้าเสียข่อย เอาละครับเอาละครับ
คลิปนี้ถือว่าเป็นการพักหนาอาจารย์ใหญ่
มามาพี่
ตอนนี้เนี่ยมันยาวตัวดม
เอาละครับ
เออมันยาววัวไปหยัง
นี่แหละบัก
เออมัน
บักสองอันนี่แหละยาวกูมูเอาตัวนั้นมันสั่นนี่ตัวยาวนี่
มันสั่นมันจะช่วย
จะได้
ตัวยาวกูอีก
จะได้ต่อ เอส เจ็ดร้อยคันต่อไปหรือว่าจะ
อ๋อ เขาเอาคืนนี้เขาอยากได้กว้างกว่ารถกูยีกนี่เห็นว่ามันหมดล้อไปแล้ว โอ้ยกูหรอกนี่ห้าท่านนี่
นี่อันนี้ยาวกว่าอีก
เอาละครับ
นี่ตัวนี้แหละยาวกูมู
นี่
หายไปอ่ะหาเส้นแล้ว โอ้
จะไหนห้อง
จังไหนเอา
หายเป็นสิบสิบ
เป็นตันแบบว่านี่ยาวเกิน
เรวัดลูกบี้ว่าวัด
มันสิกว้างเกิน
กูแล้วเนาะวัด
แม่นบ่ล่ะ
อันนี้ บ่แม่นสร้างเราเฮ็ดแมนอยู่
แต่แต่นี่มันว่าไหนแต่นี่ก็ปีกปีกมันอยู่พี่เด้พี่
เออมันก็บ่ได้
อืม ตัวนี้บ่แม่น เดี๋ยว
ซื้อไหมซื้อไหม
แต่ละเมียนไม่ถึงมึง
โอ้ยมีแพ้ก็มา
เฮ้ยซื้อไหมเหล็กตัดบ่ได้แล้ว
เห็นแต่รับเม็ดบ่
ออกตัวยางแห้งเลยว่าอาจารย์กูขัง
โอ้ เจ้าเจ้าย่องเขาเจ้าย่องเขาว่าลูกพี่เจ้าขังนะ
แม่นเหล็กมันตกเกตเนี่ยว่ามันวัดยากมึงเห็นบ่กูปีนไปปีนมาอยู่นี่เหล็กยาวบ่เท่ากันแม่
เรียบร้อย เรียบ
ลูกค้าสี่หาคนล่อนะเปิดอาลาดไว้เลย
เรียบร้อยลูกค้าไล่ต่อไปคิดดีๆนะครับเด้อตั้งแต่ตัดเหล็กก็ยังบ่ค่ากันแล้วนี่
ในร้อยแกเต็มที่ก็ร้อยสี่สิบสองเองรถ
นานได้ตัดออกอีกแล้ว
ร้อยสี่สิบสองกับนี่ปีอีกมันก็สิตกร้อยสี่สิบ เพิ่มออกไปอีก เพิ่มออกเพิ่มออกไปอีก เดี๋ยวสองเส้น สองเส้นครึ่งไป เออ มันก็จะสูสีกับ
หลายกิโลที่หลายเลย
ร้อยสี่สิบเจ็ด
เป็นยัง เว้ย
เออ
ทำคุยนะเฮ้ย
มันบ่ได้ร้อยห้าสิบห้าเด้นี่
นี่ตัดเหล็ก
นั่นเอา ไม่รู้เลย
เอา
เอา
เจ้าตัดเหล็กยังไง
มาจับเล็กที่จับตัวเน่ากันนะ
แต่ละเม็ดมันยาวบ่เท่ากัน
นี่เหล็กเบิดเลย
เอาก็เฮาก็อันนี้ดิก็เกียตัวหิมนั่นดิเหล็กมันสิไปตัดสี่สิบห้าได้จังไดบอกว่า
ตัวนี้ดิ ตัวนี้มันสิเรียนมา
เดี๋ยวเด้อเอาบ่ตัวตันนี้เอาซั่นน่ะ
เอาเอาแล้วเอาเอา
ตัวนี้สี่
ไม่ไงลูกพี่เอา รถนี่เป็นสะพานมาจ้ะวะ
เดี๋ยวเบิ่งแล้วกูเบิ่งแห้งแล้ว
อ่าเอาจังสี่ไป
บ่แม่นคนเกี้ยเกี่ยวหลายผลบ่
แข่งกับเทอร์โบไปใครสิแล้วกันเนี่ย
เอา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 
ก็แม่แล้วการเสียเธอบัวเราเอาเลงมาว่างขวางเขาบัดมันนี่แม่ตายกู
เอ
เออ้
ย
โซลาร์เซลล์อยู่กับไปนี่แหละไปเชื่อมนี่แหละโซลาร์เซลล์อยู่เนี่ย
เอา
เงือดไหลเขาจะคว้างว่าจอดอยู่ในโฮมเบิดไปนี่แม่
นมตัวนี้
ป้านนั้นก็ยังเฮ็ดผิดอยู่ป้านเฮ็ดได้โฮม
เออ เทอร์โบข่อยบ่แล้วจักเที่ยดอกเทอร์โบข่อยนี่
ตัวนั้นมัน แล้วมันมันมีปีกว่าปีกพอดีว่ามึงมึงมึง
เอาเอาปีกไปสองเส้นครึ่ง
บ่แล้วที่ มันตกไป สามเส้นครึ่งคุณ ปีกมันเออทุนไว้สามเส้นครึ่ง
ปีกมันนะ เอา
มันก็ได้ร้อยสี่สิบแปดคือเขาเนี่ยนี่
นั่น
มันบ่ได้ฮอดร้อยห้าสิบ ตัวสองร้อยสี่สิบแปดธรรมดามัน
คุยกัน
สองร้อยห้าสิบห้าพุ่นเนาะ
สองเมตรห้าสิบสี่บ่บ่เอาห้าสิบห้าเลยเพิ่นว่า
เออ
ขายไปสิบเซน
บ่มันอันนี้เด้ก็เฮาอันปีกมันนี่เด้แต่
มันมันได้เท่าไหร่
เออถ้าเฮาวัดวัดเต็มเลยตอนนี้มันก็ได้คือว่านั่นแหละ
ตอนนี้มันได้
สองร้อยห้าสิบ นี่นี่ตัวนี้มันได้สองร้อยห้าสิบห้า เล็กตัวนี้แต่ว่าตัวนี้บ่ฮอด เออแต่ว่าตัวนี้ก็ได้ตัดทิ้งคือเอานี่
โอ้มาเลยเครื่องเอา
มันจะได้ตัดตัวไหน
ตัดคือเราดินี่แต่น่ะมันกว้างแค่ไหนหน่อย
ตัดตัวสั้นหรือตัวยาว
เอามึงมึงมึงตัวมึงโผล่ออกออกไปมันพอดีบ่เอามึงกาว่านั่นตัวนั้นปีกนอกเลยเอาโผล่ออกไปสามเส้นครึ่ง
แค่นี้
เออ
เส้นครึ่ง
เออมึงก็ปล่อยคือแล้วมึงไปกดหยังมึงมึงเรียกมึงหิ้มมันเลยนะเออมันเออเออมันจะพอดีกับอย่างมึงบ่เดี๋ยวเอา
นี่นะ
มันยาวยาวบ่
ของ ของเขานี่ลิ้นในมันที่ยุงสีเลย
หิ้มใน
เออ
หิ้มในเหล็ก
ปลายปลายตัวในตัวไหนไหมตัวไว้แฝงไหม
เออ
มันที่อยู่อันนี้พอดีเลย
เอาเดี๋ยวให้เขาโซเลงครับรู้สึกว่าเริ่มสิบ่ลงโตแล้วครับคันบ่ได้ขายสั่งกิโลกะ นายต้องไปซื้อเล็กไหมนะครับ บ่มีหยังหลาย <laughs> เอาเดี๋ยวเรามาเอามาดูเครื่องกันหน่อยครับ <coughs> ไปเอามาจากสีเกตเมื่อกี้เอาใส่หละรถ
เอาออกไปเลยเนาะ
อ๋อเดี๋ยวน่าจะ ล้างก่อนหรือเปล่า
มึงวาง มึงเอาอย่างมึงวางพี่น้องพี่มันอีกนานเจ็ดครึ่งเส้นครึ่งเนาะนี่ที่ว่าพี่เด้อพี่
ของแท้วะ
ต้องแต่ง
มันนี่มันของแท้วะ
กูแปลงแปลงไปจับขาบูอยู่ <laughs> ได้ใส่มาใส่
เราเราว่าน้ำกลมา เบิ่งจกแม่งคือเลี้ยวไปทางบุญว่ะ
เอาโซซันโซซัน
โอ้เราว่า เอาเดี๋ยวรอติดตามมันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
หาหาโซซัน